นี่คือนกโดโดที่สูญพันธุ์กว่า สามร้อย ปีที่แล้ว และต้นเหตุของการสูญพันธุ์นั้น ใช่อื่นใด แต่เกิดจากน้ำมือมนุษย์เรานี่เอง ครั้งหนึ่ง นกที่ไม่สามารถบินได้ชนิดนี้มีมากมายบนเกาะมอริเชียส ทางตะวันออกเฉียงใต้ราว สองพัน กิโลเมตร จากชายฝั่งแอฟริกา กลางมหาสมุทรอินเดีย ก่อนการมาถึงของมนุษย์กลุ่มแรก นกโดโดอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้อย่างสงบมาเนิ่นนาน โดยไร้ศัตรูตามธรรมชาติ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อการมาถึงของกะลาสีชาวดัช เมื่อราวปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด โดยอาจเพราะไม่เคยพบเห็นกับมนุษย์ตัวเป็นๆ และไม่เคยมีนักล่าตามธรรมชาติบนเกาะมาก่อน นกเหล่านี้ไม่ได้ตระหนักเลยถึงภัยร้ายที่กำลังย่างกรายมาหา พวกมันถูกจับได้โดยง่าย และถูกใช้เป็นเสบียงชั้นดีในการเดินทางล่องเรือ และแล้วในเวลาเพียง หกสิบห้า ปีหลังการค้นพบ นกสายพันธุ์โบราณชนิดนี้กลับต้องสูญพันธุ์จนหมดไปจากเกาะ